ครับต่อไปก็จะเป็นตัวเช็คตัวบอร์ดนะครับ บอร์ด LED นะครับ ซึ่งตัวบอร์ด LED นี้ จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวหลอด LED นะครับ จะ 300 400 500 หลอด อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ จะมีไดโอดนะครับ มีไดโอด มีตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ นะครับ อันนี้เป็น ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานนะครับ แล้วอีกตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น IC หรือว่า GPU นะครับ เป็นวงจรรวมนะครับ เป็นตัวสั่งการนะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ ซึ่งในการตรวจเช็คนะครับ เอาแบบวิธีง่าย ๆเลยนะครับ คือถ้าท่านตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับ ปกติ แผงโซลาร์เซลล์ปกติ เหลือที่จุดเดียวคือจะเสียก็คือตัวบอร์ด LED นะครับ ให้ท่านซื้อใหม่เลยนะครับ ซื้ออย่างนี้ซื้อมาใหม่เลยนะครับ สั่งทางออนไลน์หรือ Lazada ก็ได้นะครับ ซื้อใหม่เลยวิธีการซื้อนะครับ ให้ท่านวัด จากมุมนี้นะครับ มุมหัวน็อตนี้นะครับ มาอีกน็อตฝั่งนี้นะครับ น็อตฝั่งนี้มุมนี้วัด แล้วสั่งซื้อออนไลน์นะครับ มันก็จะบอกมันก็มีขนาดบอกนะครับ มีขนาดบอกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ในการสั่งซื้อนะครับ สำหรับบอร์ดนี้ผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าตัวอะไรเสียนะครับ ซึ่งถ้าไดโอดเสียหรือว่า ตัวต้านทานเสียนะครับ IC เสียนะครับ มันไม่คุ้มที่เราจะซื้ออุปกรณ์เนี่ยมาใส่นะครับ เราเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะครับ จะง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ดูนะครับ ว่าจุดไหนเสียนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งย่านวัดไปที่ R คูณ1นะครับ วัดที่ไดโอดก่อนนะครับ ไดโอดเนี่ย คือจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ bias ตรงนะครับ ขึ้นนะครับ สลับเข็มนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าไบโอดใช้ได้นะครับ จะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็น ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานเนี่ย คือมันต้องมีความต้านทานคือมันต้องขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นจนสุดสเกลนะครับ ก็ถือว่าช็อตนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ถือว่าขาดนะครับ ขึ้นสุดสเกลเลยนะครับ แสดงว่า ช็อตแล้วนะครับ คือไม่มีความต้านทานนะครับ ตัวที่2นะครับ ขึ้นสุดสเกลเลยนะครับ หมายความว่าช็อตแล้วนะครับ คือมันไม่มีความต้านทานเลยนะครับ สรุปก็คือตัวต้านทานเสียนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะซื้อตัวต้านทานมาเปลี่ยนมาใส่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ได้ แต่ผมสำหรับผมเนี่ยคือเปลี่ยนบอร์ดไปเลย เพราะว่า ราคาเนี้ยมัน100 กว่าบาท นะครับ มัน100 กว่าบาท แล้วก็ได้ตัวใหม่ด้วย ได้ตัวต้านทานใหม่ด้วย100 กว่าบาทได้ตัวต้านทานทั้ง3ตัว นะครับ ทนแรงไฟมากขึ้นนะครับ ดีกว่าเดิม นะครับ ดีกว่าเดิมนะครับเงี้ยครับ ซื้อมาใหม่เลย100 กว่าบาทนี่175 บาทนะครับเนี่ยทั้งชุดเนี้ย175 บาท เราไม่จำเป็นต้องซื้อ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะพวกตัวต้านทานไดโอดไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนซื้อบอร์ดทั้งบอร์ดเลยมาเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยากนะครับ ดูตามสัญลักษณ์เลยนะครับ เริ่มต้นจากสายนี้ก่อนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ และก็สัญลักษณ์ก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวแรกไฟเข้าคือตัวนี้นะครับ ตัวที่2กาวคือตัวนี้นะครับ ต่อมา สำหรับไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลบนะครับไปแบตเตอรี่ลบนะครับ ตัว B ลบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่บวก B บวกนะครับ ต่อไปนะครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมานี่โซลาร์เซลล์ลบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์บวก นะครับ ครับเราก็ต่อเข้าได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อเข้าให้ ครับผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทบทวนนิดนึงนะครับ จุดที่เราต่อนะครับ ถ้าจากแบตเตอรี่นะครับ มันจะเขียนว่า B บวกนะครับ เป็นแบตเตอรี่ไฟบวกนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ไฟลบนะครับ มันจะเขียนว่า B ลบแบตเตอรี่ไฟลบนะครับ ต่อไปจากโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็เขียนว่า S บวกนะครับโซลาร์เซลล์บวก เห็นไหมครับ นะครับนี่ตัว S นะครับ S บวกนะครับโซลาร์เซลล์บวกนะครับ ต่อไปอีกสายหนึ่งก็ S ลบนะครับโซลาร์เซลล์ลบเนี่ยครับมันจะมีตัว S เขียนบอกอยู่นะครับ แค่นี้นะครับ เราต่อแค่นี้นะครับ ต่อแค่นี้นะครับ สำหรับตัวเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ที่ตัวเดิมจากตัวนี้นะครับ ตัวเดิมจากตัวนี้นะครับ คือบอร์ดตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์มาแล้วนะครับ นี่คือเซ็นเซอร์คือตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะต่อนะครับ เราต่อออกจากตรงนี้ได้ ต่อออกมาได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องต่อออก เพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เห็นไฟ LED ที่บอกสถานะนี้ไหมนะครับ มันบ่งบอกว่า บอร์ดเนี้ยใช้งานได้ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานได้ใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดปิดให้ดูนะครับ เปิดนะครับ เปิดนะครับ ปิดนะครับ ปิด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า LED ตัวเนี้ยคือมันไม่บอกสถานะนะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดมีปัญหานะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยครับบอร์ดเก่าเนี่ย LED มันจะอยู่มุมนี้นะครับ มันไม่ได้แสดงสถานะเลยนะครับ ไม่ขึ้นแดงเลยนะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดเสียนะครับ โอเคนะครับสำหรับการซ่อมโซลาร์เซลล์นะครับ ในการเปลี่ยนบอร์ด LED โซลาร์เซลล์นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ